วีระคาร์เซอร์วิสครับ โฟล์คคาราเวล T5 ครับเดี๋ยวมาดูที่ทำอะไร โฟล์คคาราเวล T5 นะครับมาแต่เช้าเลยนะแต่เดี๋ยวเรามาดูนะทำอะไรบ้างนะครับมีอะไรนะมาตรวจ เช็คดูนะครับ คาราเวล
ครับแวะเอารถเข้ามาให้ดูหน่อยพี่
เป็นไงครับ
ผมจอดที่บ้านอ่ะผมว่ามันมีรอยน้ำมันหยด
น้ำมันสีอะไรครับ
ตรง ไม่แน่ใจพี่ หยดมาทาง
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้าพี่ประมาณตรงเนี้ย
ข้างหน้าใช่ไหม
ประมาณฝั่งคนขับครับพี่ ประมาณฝั่งคนขับตรงเนี้ยมันหยดอยู่ประมาณแถวๆเนี้ย
ฝั่ง ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ ไม่สบายใจแล้วก็เมื่อวานหน้าจอโชว์ว่าน้ำมันเกียร์ขาด
เดี๋ยวดูให้นะครับน้ำมันอะไร มันน่าจะไหล
ครับมันมีหยดแต่ก็ไม่เยอะแต่ก็ผมว่ามันไม่น่าหยดก็เลยเอาเข้ามาให้พี่ดูดีกว่า
ครับมีอยู่เดี๋ยวดูที่น้ำมันอะไร
ครับ
มันดูใส
ก็หน้าจอมันน่าจะโชว์ว่าน้ำมันเกียร์น่าจะขาดแล้วครับ
ๆเลขไมล์180,000นะครับ มีไฟอะไรโชว์ไหมครับ
ครับ
มีไฟอะไรโชว์ไหม
ปกติมีไฟโชว์นะครับพี่ขึ้นโชว์ใช่ขึ้นโชว์อยู่สองดวงแต่ว่าเมื่อกี้ผมขับมาดันหาย
ไฟรูปอะไรครับ รูป เหรอไฟรูปอะไรครับ
น่าจะน้ำมันเนี่ยเหรอพี่
ตัวไหนฮะ
นะ แฟนผมจะใช้คันนี้บ่อยกว่าผม
เดี๋ยวผมบิดให้ดูเราดูนะผมบิดมันจะขึ้นมาลองชี้ดูนะ ตัวไหนครับ เดี๋ยวนะเอามา
หายไปละหายไปละ
มีไหมครับ ตัวไหนเอ่ย
หายไปแล้วครับพี่ ผมมาจำไม่ได้ว่าตัวไหนเมื่อวานไฟเมื่อกี้ตอนขับมาก็ยังมีโชว์อยู่
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ฝั่งเนี้ย
สีแดงหรือสีเหลือง
สีเหลือง
เหลืองใช่ไหม
ครับ แล้วก็ตัวเหมือนตัวไอตัวสไลด์รถนี่เหมือนก็จะเหมือนโชว์ด้วยเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวเช็คโค้ดดูดีกว่าถ้ามีสไลด์โชว์
ครับมีสไลด์โชว์ขึ้นมาเหมือนกันพี่แล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับครับ เดี๋ยวเช็คโค้ดดีกว่าที่
ครับพี่ พอดีเมื่อวานผมกำลังหาอู่ไงพี่ก็นั่งเข้าไปทีห้าเจอพี่พอดี
ครับ ครับ
แวะมาหาพี่ดีกว่า